อ่ะที่รักกินมั่ง อืม
คำใหญ่มากเลย
ดู คำขนาดนี้ชิ้นต่อนขนาดนี้นะ หมดถ้วยนี่นะ
อ่ะ
หนึ่งไม้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทสองไม้สองร้อยสี่สิบบาทนะครับผม ครับ อ่ะกินมั่งกินมั่ง
ชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ
อ่ะตาเธอตาเธอ ครับ
ใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ อ่ะ
อืมอืม ปลาหมึกย่างนะครับเยาวราช ร้าน อะไรสักอย่าง
ก้อยก้าวอะไรสักอย่างอ่ะ
อ่าสักอย่างเลยนะ รอปลาหมึกเนี่ยไม่นานเลือกเมนูจิ้มจิ้มจิ้มแป๊บนะไม่นาน แต่เคี้ยวปลาหมึกนี่ประมาณหกชั่วโมงได้ ปลาหมึกมันไม่ได้เหนียวนะแต่คำมันใหญ่เอ
แอะ
อชิ้นมันใหญ่ตอนมันใหญ่
อืม
ยอดการันตีนะครับผมที่รอคิวกันนานๆเนี่ยจ่ายใบเสร็จถือกันเยอะๆเนี่ยต้องปลาหมึกร้านนี้เลย แม่ อืมอืมอืม อืม
โอ
อืม้ อืม บอกเลยว่าแสบตูด
<chuckles>
โอเค